ปากแตก
รอค่ะ รอเจ๊จ๋านะคะอุ๊ยอยากกินข้าวเหนียวเจ๊จ๋าอยากกินเจ๊จ๋าเอาข้าวเหนียวกับไก่
ฮะ
เอาข้าวเหนียวกับเนื้อไก่ธรรมดาให้หน่อย
เอาไหม
เอา
ไก่ย่างขายอะไรครับ
เอาเนี่ยเอานี้
เอานี้เหรอ
ใช่
เอากี่ไม้
ไก่ย่างขายอะไรนี่
ไก่ย่างไก่ไก่ย่าง
เออ นู่เฮ้ย
เอาสอง
สองไม้เหรอ
ไก่ย่างขายไก่ย่าง
กับ
เอานี้สอง
ข้าวเหนียวด้วย
ไก่ย่างขายตับ
ข้าวเหนียวหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทลูก
เดี๋ยวจ่ายก่อนเอามาห้าบาท
ลดได้ไหมครับ
มีเหรียญไหมก็น่าจะมี
กี่บาททั้งหมด
ยี่สิบห้าบาท
เอานี่
เอามาห้าบาท
มีอยู่เจ๊จ๋า
ให้ติปเขาไปวะแมวเขามีทอนอยู่ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าอุดหนุนใหม่ครับ
เออ เปิด
จ๋าพามากินไก่ย่าง
ลองท้องไปก่อน
ดู ขับรถมาตั้งไกลเพื่อมากินไก่ย่าง
เออบุรีรัมย์สุรินทร์ไก่ย่างค่ะ
โอ้โห บุรีรัมย์มีไก่ย่างใช่ไหม
เราต้องใส่คาดเข็มขัดก่อน
เดี๋ยวโดนดราม่า
อย่ามาม่าเยอะ
เพิ่งขึ้นรถเมื่อกี้ไง
น้องประชาชนเนี่ยสวัสดีครับน้องประชาชน วันนี้เรามากับสาวนุ่น พาสาวนุ่น
สาวรุ่นอีกแล้ว
วันนี้มานุ่นเดียว
นุ่นเดียว
ปกติต้องมาแพ็คคู่นะ
วินี่ไงนุ่น นุ่น
ฮะ
สะขวามืออุ้ยไม่ใช่ <laughs> ดูผิด
คิดว่าอะไร
เปล่า
อ่าอืมอร่อยนะคะแซ่บ
โอ้
อะไร
อืมกินแค่นี้แหละ
พาขับรถมาตั้งไกลคิดว่าพามาทำอะไร
เดี๋ยวโดนดราม่า ขับรถกินข้าว
เอาหิวเนาะกินบ่ได้ตี
บ่ได้แล้วมันสิว่าอีก
ทำอะไรก็โดนด่าไปหมดนะคะ
ใช่ทำอะไรก็โดนว่า
ไม่เป็นไรค่ะ เรา
ซ่อมรถก็ยังโดนว่าเนาะนุ่นเนาะ
ใส่แมสซี่ เอาไปไว้ใต้คางทำไม
ใส่แมสด้วย
มันบ่ใส่ดอกรถเฮา
เอานั่งเกินสามสองคนเนาะ
ไม่หนูฉีดวัคซีนแล้วเด้อเข็มแรก
โอ้พี่เขาก็พี่ตั้งเจ็ดเข็มอ่ะ
เจ๊จ๋า
รถพี่
วัคซีนเจ็ดเข็มแล้วนะคะ
FC ก็บอกว่า
ชอบอะไรนักหนา
ทำไม ซ่อมอะไรกันนักกันหนา ก็รถมันเสียเออ
แต่นี่ไม่ได้รถเสีย
มั่วไม่เสียก็ซ่อม
ไม่เสียก็ซ่อมนะเจ๊จ๋าบอกไม่เสียก็ซ่อมนะคะ
อู้ดิ่งสะเดยเต้มาไงมาไง
เออ
ยี่สิบเก้าวสองศูนย์หกสิบสี่ของเด็ก
มาไงมาไงเด้งเสดยตี
ใช่เกี่ยวกลับไปวิ่งงานวันไหน วันนี้เหรอ
ไม่พรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้ฉีดยาก่อนอือ
เอาตกลงจะฉีดหรือไม่ฉีด
ใจจริงที่ไหนฮ่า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 
ฉีดที่ไหน
จริงใจที่ไหน
ใจจริง อ่านกลับไหม
ฉีดที่ไหนใช่เกี่ยว
ฉีดโรงพยาบาลเถอะเนาะ
ฉีดยา
มั่ว
เออเออเออ
ซื้อไก่ย่างอ่ะพรุ่งนี้ซื้อตูดเป็ดทอดตูดเป็ดย่าง
พาสาวนุ่นมาลาเลาะ
พาสาวร่วมมากินไก่ย่างอยู่บุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์เขาต้อง
แล้วก็กลับ
ชะลอชะลอตรงนั้นเด้อ
ต้องมากินบุต้องมากินลูกชิ้นไหมเออคือมาถึงบุรีรัมย์ต้องมากินลูกชิ้นยืนกินสิแต่อันนี้ช่างเหี่ยวพาไปกินอะไรนี่
เออ
ไก่ย่าง
เดี๋ยวบอกให้ชะลอตรงนี้ก่อน
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
ชะลอก่อนไหนวะ
นุ่นนุ่น
นะ
หาผู้บ่าวไหมเดี๋ยวพาไป
หาผู้บ่าวนะ
เป็ดย่าง
อืม
ที่ไหนเมืองสวงเหรอ
เนี่ยแกจะอยู่ตรงนี้น่ะยูเทิร์นมา
โอ้หนอไหนยูเทิร์นนี่มองไป
ไม่ไหวละ
เห็นไหม
เห็นแต่หมูสด
มันไม่ถึงเวลาเขาขายเขาเคยจะมาบอก
มันหมด
มันหมดปีหน้าตู่
เนี่ยแกจะอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ แสดงว่าวันนี้แกไม่ได้มาขาย
ก็แสดงไง
ก็แสดงไงชี้กับพาไปหาผู้บ่าวที่ไหน
ไม่บอกเดี๋ยวรอ
โอ้ยมันเสียบไม่ได้
ชมคลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้เรากินไก่ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
โอ้ยมาบุรีรัมย์ต้องกินลูกชิ้นยืนกินไม่ใช่
เออเดี๋ยวพา
เดี๋ยวจะ
กิน
ไปกิน
พาไปซื้อ
ไก่
เออ
เดี๋ยวจะซื้อฝากเจเจโบไม่ได้มีของฝากให้เขาสักทีเลย
จีจ๋าบอกหาของฝากให้เจบูนะคะทุกคน
ไอ้นุ่นเหมือนกันนุ่นนุ่นอีกนุ่นหนึ่งนะไม่ใช่นุ่นนี่
เออ
ไม่เคยมีของฝากให้เขาเลยอะคือแบบเราไปก็แบบรีบๆแบบอะไรเงี้ย
โอ้
อ๋อ
นี่เรามาที่
นี่ไงสีส้มนุ่น
ขนส่ง
อืมไม่อยากได้
สวยนะสีส้ม
สีขาวกับสีกรมมีเยอะแล้ว ทั้งหลายรุ่นแล้ว
อู้ รถใครวะ มาต่อทะเบียน
นี่ไงรถแฟนสาวนุ่น
ไหน
อืม
นุ่นแหละ
อืม
แฟนนุ่นใช่ไหม
ใช่เที่ยวลงไปคนเดียวใช่ไหม
แม่นแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวในรถกับเจ๊จ๋า
อืม
รีบไปรีบมานะ จะรีบไปหาผู้บ่าว
เฮ้ยแกอยู่ไหน แกโทรมายัง
เดี๋ยวเรา
นี่จอดต่อตูดแล้วคันนี้
โอเคต่อตูดคันนี้ เดี๋ยวพี่จะเข้าซองให้ดู
ไม่ต้องแสดงได้ไหม
หนูก็ถอยจะแบบนี้นะ หนูไม่เคยเอาหัวเข้าไปเลยนะ หนูต้องถอยเข้าแบบนี้ ถ้าเข้าทรงแบบเนี้ย
ใครเคยเอาหัวเข้า หัวเข้าเคยเข้าถัง
เฮ้ยหรือว่ามันเล็กวะ
มันเล็ก
มันเล็ก
เล็กแค่เดียว
รถเจ้าของบางใหญ่ว่าแม่นรถเก๋งเลยนะ
เอ้ยรถนั้นออกแล้ว ไม่เราจอดตรงนี้ไม่ได้ไง หรือว่าเข้าไปจอดข้างในได้ เออเออ
ไปรอแกข้างหน้าก็ได้อะมั้ง
มาไม่
กินก่อนหิวอ่ะ ชอบกินตับทำไม
วันนี้เราก็จะมากินไก่ที่ไม่บอกนะครับ
พา พามากินไก่
เราไม่บอกว่ากินที่ไหน
เจอตรงนี้ได้เหรอ
ได
กินแล้วไม่มีน้ำนะ
้
ไม่อยากไปอือน้ำกินไม่มีนะ
อึน้ำกินไม่มี
ปกติอยากกินลูกชิ้นแต่ไปซื้อแล้วมันไม่มีอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เออไม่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 
หาหาของกินก่อน
เร็วแท้
ไม่เร็วเลยเจ็ดนาที
ฮะ
เจ็ดนาที
อะไรวะ ข้าวซื้อมาอันเดียว ให้ดมบ่รองท้องไปก่อน นี่โดนโดนเจจาต่อย แล้วก็ตาเขียว ทะเลาะกันมานั้นแล้วอันนี้ก็คือเรื่องผัวเมียก็ มันก็อย่างว่าแหละ มันก็ต้องมีเปรี้ยวมีหวานมีด่ามีกันบ้างครับวันนั้นร้ายแรงเลย โดนเจจาต่อย ตบ ไม่เป็นไรครับ
พี่เดียวโมเตพรามไปรีบไปเร็ว นัดผู้บ่าวไว้ด้วยน่ะ เดี๋ยวผู้บ่าวรอ
อืม
เออ อย่าปล่อยให้เขารอนาน
เออ
ถึงตบตีก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
หัวเขาไม่เคยตีตัวเองเลยมีแต่ตัวเองตีเขาอ่ะ อย่าพูดในตัวเองดูดีหลายว่าโดนตี
ฮัลโหลพี่ อยู่ตรงนี่ฝั่งตรงรถเทรลเลอร์ออก
ตรงที่เขาจอดรถ
ตรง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 พี่แนนทำงานแหละ ตรงตรงสี่ประตู ยกสูงอ่ะ
ต้องตรวจสภาพรถ
ครับครับ
สี่ประตูบ้านเองเนี่ย
โอ้อยากแค้นนะ เองห้ามแค้นนะ
ถ้ารถหนูรถหนูมีนะ
อร่อย
ข้าวเช้านะคะ กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสองอะ
<coughs>
อุตส่าห์แปรงฟันตั้งแต่เช้าว่าจะมาทำฟัน กินข้าวเลยแหละ ไม่ได้ไปทำแล้วฟัน
ชอบกินข้าวกล้องหน่อยเออ
อืม
กินโชว์หน่อยไอ้หน่อยคลิปนี้ไม่มีสาระหรอก
ผู้บ่าวหายไปไหนเนี่ย
ไป เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อน แล้วก็จะพาไปหาผู้บ่าวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย